สามชาวต่างชาติและภรรยาชาวไทยถูกตัดสินประหารชีวิต พวกเขาเป็นใคร อาชญากรรมของพวกเขาโหดเหี้ยมแค่ไหน และเกิดอะไรขึ้นในนาทีสุดท้ายก่อนนอถึงจุดจบ เรื่องราวนี้เต็มไปด้วยความระทึกขวัญการหลบหนีสุดระทึกและการเผชิญหน้าที่ไม่มีทางย้อนกลับคดีนี้จะจบลงอย่างไร ติดตามได้ในเรื่องจริงสุดสะเทือนขวัญนี้ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในประเทศไทย แสงไฟจากนีออนกระพริบถี่ในห้องสอบสวนของสถานีตำรวจ อากาศอับชื้นคลุ้งไปด้วยกลิ่นบุหรี่เก่าและเหงื่อที่เปียกชุ่ม เสียงพัดลมเพดานดังเอียดอาสลับกับเสียงหายใจหนักของชายสามคนที่นั่งอยู่ตรงข้าม หญิงไทยคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างพวกเขาใบหน้าซีดเผือดเหงื่อซึมเต็มหน้าผาก เจ้าหน้าที่ตำรวจนั่งเงียบมือเคาะปากกากับแฟ้มคดี เรามีหลักฐานครบแล้ว เขากล่าวน้ำเสียงเรียบนิ่ง ชายคนหนึ่งกลืนน้ำลายลงคอเสียงแหบพร่า คุณไม่มีทางทำแบบนี้ได้ เจ้าหน้าที่วางรูปภาพลงบนโต๊ะภาพศพที่ถูกมัดมือมัดเท้านอนอยู่ในบ่อน้ำลึกกลางสวนยางพารา หญิงไทยสะดุ้งสุดตัวดวงตาเบิกกว้างริมฝีปากสั่นระริก นี่ ไม่จริง เธอพึมพำ แต่อีกฝ่ายจ้องกลับด้วยสายตาเย็นชา พวกคุณฆ่าเขาและเรารู้ว่าทำไม ชายอีกคนกำมือแน่นเส้นเลือดปูดขึ้นที่ขมับ เราไม่ได้ตั้งใจ แสงไฟนีออนกระทบใบหน้าของพวกเขาเผยให้เห็นแววตาสับสน หวาดกลัว ตำรวจโยนซองหลักฐานลงตรงหน้าในนั้นมีมีดเปื้อนเลือดและเสื้อผ้าฉีกขาด พวกคุณไม่มีทางหนีความจริงได้ หญิงไทยสะอื้นมือกุมศีรษะร่างสั่นสะท้าน เจ้าหน้าที่ขยับตัวเข้าใกล้ก่อนจะประกาศประโยคที่ทำให้ห้องทั้งห้องเงียบสนิท โทษของพวกคุณคือประหารชีวิต เสียงกรีดร้องดังขึ้นพร้อมกับเสียงเก้าอี้ล้มกระแทกพื้น ชายคนหนึ่งพุ่งตัวลุกขึ้นเก้าอี้ล้มกระแทกพื้นเสียงดังสนั่น เจ้าหน้าที่ตำรวจสองนายกระโจนเข้ารวบตัวเขากดแขนทั้งสองข้างแน่นกับพนักพิง ไม่ พวกคุณไม่มีสิทธิ์ เสียงเขาสั่นสะท้านดวงตาเบิกโพลง หญิงไทยร้องไห้สะอึกสะอื้นมือทั้งสองสั่นระริกจับแขนเสื้อของเจ้าหน้าที่ ขอร้องเถอะ ฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่ได้ฆ่าใคร แต่ไม่มีใครฟังเธอถูกดึงออกจากเก้าอี้ลากตัวออกไปจากห้องสอบสวน เสียงรองเท้ากระแทกพื้นก้องไปทั่วทางเดินคุมขัง ชายอีกสองคนยังคงนั่งนิ่งใบหน้าซีดเผือดราวกับไร้เลือดฝาด หนึ่งในนั้นเอียงตัวไปกระซิบกับอีกคนเบา ฮ่าฮ่า เราต้องหาทางออก เราต้องหนี แต่อีกฝ่ายเพียงส่ายหน้าเสียงเย็นเฉียบ มันสายไปแล้ว ประตูเหล็กเปิดออกเสียงสนิมเสียดสีกันดังสะท้อน เจ้าหน้าที่สองนายก้าวเข้ามาพร้อมกุญแจมือ ถึงเวลาแล้ว ลมหายใจหนักหน่วงดังขึ้นจากชายที่พยายามดิ้นรน ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว หญิงไทยถูกลากตัวไปก่อนเธอกรีดร้องสุดเสียง ฉันไม่ผิด ฉันไม่ผิด แต่เสียงร้องของเธอค่อยๆห่างออกไปในความมืดของเรือนจำ ชายทั้งสองมองหน้ากันราวกับรับรู้ถึงจุดจบที่กำลังจะมาถึง เสียงโซ่ตรวนกระทบกันดังก้อง เสียงโซ่ตรวนลากไปตามพื้นปูนเย็นเฉียบ ชายทั้งสองถูกกระชากให้ลุกขึ้นข้อมือถูกล็อกแน่นด้วยกุญแจมือเหล็ก หนึ่งในนั้นพยายามดิ้นรนแต่ถูกผลักจนหลังกระแทกกำแพง อย่าทำให้มันยากกว่านี้ เจ้าหน้าที่พูดด้วยน้ำเสียงไร้ความปราณี ชายอีกคนเม้มปากแน่นดวงตาจ้องไปยังประตูเหล็กตรงหน้า มันคือทางออกแต่ก็อาจเป็นทางไปสู่จุดจบ หญิงไทยยืนอยู่หน้าห้องขังตรงข้ามดวงตาของเธอเต็มไปด้วยน้ำตา เราต้องรอด พวกเราจะต้องรอด เธอพึมพำกับตัวเองมือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือ แต่เสียงฝีเท้าที่หนักแน่นของเจ้าหน้าที่ทำให้ความหวังเริ่มเลือนหาย พวกเขาถูกผลักให้เดินไปข้างหน้าผ่านโถงทางเดินที่มืดสลัว กลิ่นอับของเหล็กสนิมและกำแพงซีเมนต์ชื้นโชยเข้าจมูก ทุกย่างก้าวหนักอึ้งราวกับมีมือที่มองไม่เห็นคอยฉุดรั้ง ไฟนีออนกระพริบวูบวาบเงาของพวกเขาไหวระริกไปตามกำแพง เสียงสัญญาณจากป้อมยามดังขึ้น สั้น แหลม กรีดเข้าไปในโสตประสาท เจ้าหน้าที่หยุดเดินหันมามองหน้ากันสั้น ฮ่าฮ่า เสียงตะโกนจากวิทยุสื่อสารดังขึ้นจากกระเป๋าของคนหนึ่ง ด่วน หยุดขบวน มีบางอย่างผิดปกติ ทุกอย่างเงียบกริบ ดวงตาของหญิงไทยสั่นไหวริมฝีปากของเธอขยับเบา ฮ่าฮ่า เกิดอะไรขึ้น แต่ก่อนที่ใครจะพูดอะไรประตูเหล็กด้านหน้าก็เปิดออกอย่างแรง เสียงปืนดังขึ้น เสียงปืนแผดก้องไปทั่วโถงเรือนจำ หญิงไทยกรีดร้องปิดหูแน่นด้วยความตกใจ ชายทั้งสองทรุดลงกับพื้นหนึ่งในนั้นรู้สึกถึงแรงกระแทกที่ต้นแขน ความเจ็บปวดแล่นพล่านไปทั่วร่างมือของเขาเปียกชุ่มด้วยเลือดอุ่น ฮ่าฮ่า เจ้าหน้าที่บางคนล้มลงกระแทกกำแพงก่อนหมดสติ เสียงสัญญาณเตือนภัยดังลั่นสาดแสงไฟแดงกระพริบไปทั่วทางเดิน ชายคนที่ถูกยิงกัดฟันแน่นพยายามพยุงตัวเองขึ้นมา ไปอีกคนตะโกนก่อนกระโจนเข้าหาเจ้าหน้าที่ที่ยังยืนอยู่ เสียงหมัดปะทะกับกรงเหล็กดังสนั่น หญิงไทยเบิกตากว้างเห็นโอกาสเพียงเสี้ยววินาที เธอพุ่งเข้าไปคว้ากุญแจมือจากเข็มขัดของเจ้าหน้าที่ที่หมดสติ มือสั่นระริกขณะที่เธอไขกุญแจมือออกจากข้อมือของตัวเอง เสียงฝีเท้าวิ่งเข้ามาใกล้เสียงตะโกนสั่งการดังไปทั่ว หยุดเดี๋ยวนี้วางมือบนพื้น แต่ไม่มีใครยอมหยุด ชายที่ยังยืนอยู่กระชากอาวุธจากเจ้าหน้าที่กระหน่ำยิงไปทางต้นเสียง เสียงปืนดังก้องสะท้อนไปทั่วผู้คุมบางคนรีบหาที่กำบัง หญิงไทยหันไปสบตากับเขาดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว นี่มันบ้าไปแล้วเธอกระซิบ แต่เขาเพียงกระตุกยิ้มมือกำปืนแน่นกว่าเดิม เราต้องออกไปจากที่นี่ไม่ว่าจะต้องฆ่าใครก็ตาม เสียงไซเรนดังขึ้นเร่งเร้า เงาของเจ้าหน้าที่ชุดเกราะเคลื่อนเข้ามาจากปลายทางเดิน ปืนถูกเล็งตรงมาลำกล้องส่องสะท้อนแสงไฟวูบวาบ ยอมแพ้ซะ มันจบแล้ว ชายถือปืนหัวเราะแผ่วเบาก่อนกระชับไกปืนในมือ แต่ก่อนที่เขาจะเหนี่ยวไก เสียงปังดังขึ้นอีกครั้งและทุกอย่างก็หยุดนิ่ง ร่างของชายถือปืนกระตุกเฮือกก่อนทรุดลงกับพื้น ดวงตาของเขาเบิกโพลงเลือดสีแดงสดค่อยๆไหลซึมออกจากอกเสื้อ มือที่เคยกำปืนแน่นอ่อนแรงปืนร่วงกระแทกพื้นดัง กริก หญิงไทยกรีดร้องลำตัวสั่นสะท้านจนแทบทรงตัวไม่อยู่ ชายที่ถูกยิงก่อนหน้านี้มองร่างไร้ชีวิตของเพื่อนด้วยความตื่นตระหนก ไม่ไม่เสียงของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เจ้าหน้าที่ในชุดเกราะเคลื่อนเข้ามาอย่างระมัดระวัง ปากกระบอกปืนทุกกระบอกยังคงเล็งตรงมาที่พวกเขา วางมือซะนี่เป็นคำสั่งสุดท้าย ชายที่เหลือกัดฟันแน่นดวงตาเต็มไปด้วยแรงแค้น เลือดจากบาดแผลที่ต้นแขนไหลซึมลงมาตามปลายนิ้ว เขากวาดสายตามองรอบตัวสถานการณ์ของเขาไร้ทางหนี หญิงไทยค่อยๆก้าวถอยหลังความกลัวทำให้ขาสั่นจนแทบไร้เรี่ยวแรง เสียงคลิกเซฟปืนดังขึ้นทุกคนเตรียมพร้อมเหนี่ยวไกแต่ก่อนที่ชายคนนั้นจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง หญิงไทยตะโกนขึ้นสุดเสียง พอเถอะ เสียงของเธอสะท้อนก้องไปทั่วห้องโถง ทุกคนหยุดนิ่งแม้แต่เจ้าหน้าที่เองก็ชะงักไปชั่วขณะ ดวงตาของชายที่เหลือเต็มไปด้วยความสับสน มือของเขาค่อยๆคลายออกริมฝีปากสั่นระริก เราจะไม่รอดไม่มีใครรอด หญิงไทยส่ายหน้าช้าๆน้ำตาไหลอาบแก้ม มันจบแล้ว เสียงรองเท้าบูทย่ำลงพื้นดังก้อง เจ้าหน้าที่เข้าประชิดตัวชายที่เหลือและจับกดลงกับพื้นอย่างรวดเร็ว กุญแจมือถูกล็อกแน่นเสียงโลหะกระทบกันดังก้อง หญิงไทยทรุดตัวลงกับพื้นทิ้งให้ความเงียบเข้าปกคลุม ไฟไซเรนยังคงกะพริบวูบวาบ แต่นี่คือจุดจบของการหลบหนีที่ไร้ความหวัง เสียงลมหายใจหนักหน่วงของหญิงไทยสั่นสะท้าน เธอมองดูร่างไร้ชีวิตของชายที่เคยเป็นพวกเดียวกัน เลือดของเขายังคงไหลซึมลงร่องพื้นซีเมนต์เป็นทางยาว กลิ่นคาวคลุ้งไปทั่วทำให้เธอรู้สึกคลื่นไส้จนแทบอาเจียน เจ้าหน้าที่สองนายฉุดแขนชายที่ถูกจับให้ลุกขึ้น เขาไม่ขัดขืนอีกต่อไปศีรษะก้มต่ำเหมือนคนที่ยอมรับชะตากรรม แสงไฟจากเฮลิคอปเตอร์ส่องลงมาจากช่องหน้าต่างเล็ก ฮ่าฮ่า เสียงใบพัดดังก้องราวกับเป็นเสียงสุดท้ายที่ส่งพวกเขาไปสู่จุดจบ หญิงไทยพยายามตั้งสติน้ำตาแห้งกรังติดแก้ม เสียงของเจ้าหน้าที่ดังขึ้นใกล้หู ตอนนี้พวกเธอไม่มีทางเลือกแล้ว มือที่เย็นเฉียบของตำรวจคว้าข้อมือเธอไว้ก่อนจะล็อกกุญแจมือแน่น เธอสะดุ้งตัวสั่นเทาแต่ไม่ขัดขืน ภาพทุกอย่างหมุนวนอยู่ในหัวตั้งแต่ต้นจนจบ เลือดเสียงร้องศพ มันเกิดขึ้นเร็วเกินไปทุกอย่างจบลงเร็วกว่าที่เธอคิด เสียงฝีเท้ากระทบพื้นดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เธอถูกผลักให้เดินไปข้างหน้า ผ่านร่างของชายที่ไร้วิญญาณ ผ่านกำแพงที่เปื้อนคราบเลือด ผ่านสายตาของเจ้าหน้าที่ที่มองเธออย่างเย็นชา เธอเงยหน้ามองไปข้างหน้าตรงสุดปลายทางเดิน ประตูเหล็กหนักอึ้งเปิดออกรอรับเธอและชายที่เหลือ เบื้องหลังประตูนั้นคือเส้นทางสุดท้ายที่พวกเขาจะต้องเดินไป เส้นทางที่ไม่มีวันย้อนกลับ แสงไฟนีออนส่องกระทบกำแพงซีเมนต์ขาวหม่น เงาของหญิงไทยและชายที่เหลือทอดยาวบนพื้นทางเดิน อากาศเย็นเยือกแต่อารมณ์ของเธอร้อนรุ่มไปด้วยความกลัว เสียงรองเท้าบูทของเจ้าหน้าที่กระทบพื้นเป็นจังหวะหนักแน่น ทุกย่างก้าวนำพวกเขาเข้าใกล้ประตูบานสุดท้ายของเรือนจำ แยกกัน คำสั่งสั้นๆดังขึ้นก่อนที่มือหยาบกระชากแขนเธอออกจากชายที่เหลือ เธอสะดุ้งหันไปมองเขาเป็นครั้งสุดท้าย ชายคนนั้นไม่พูดอะไรดวงตาของเขาว่างเปล่าเหมือนหมดอาลัยในชีวิต เจ้าหน้าที่ดึงตัวเขาหายลับเข้าไปในโถงทางเดินอีกฟาก เสียงประตูเหล็กปิดดังปัง เธอเหลือเพียงลำพัง ความเงียบกลืนกินทุกอย่าง หัวใจของเธอเต้นแรงจนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนที่อก สองขาถูกบังคับให้ก้าวเดินไปข้างหน้า แผ่นป้ายขนาดใหญ่เหนือประตูสุดทางเดินค่อยๆปรากฏขึ้นในสายตา แดนประหาร ลมหายใจของเธอติดขัดร่างแข็งค้างเหมือนถูกแช่แข็ง ไม่ ฉันไม่ควรมาอยู่ที่นี่ เสียงในหัวตะโกนก้องแต่ไม่มีใครได้ยิน เจ้าหน้าที่กระชากเธอให้เดินต่อ แขนขาของเธอหมดเรี่ยวแรงจนแทบทรุดลงกับพื้น เสียงโซ่ตรวนกระทบกันเป็นจังหวะสะท้อนในโถงแคบ ทุกย่างก้าวเหมือนเสียงนับถอยหลังสู่จุดจบ ข้างหน้ามีเงาของชายสองคนยืนรออยู่ พวกเขาสวมชุดสีดำ มือถือแฟ้มเอกสาร หนึ่งในนั้นเงยหน้ามองเธอดวงตาเย็นชาไร้ความรู้สึก ริมฝีปากของเขาขยับเอ่ยคำพูดที่แทงทะลุถึงหัวใจ ถึงเวลาแล้ว หญิงไทยตัวสั่นเทาหัวใจเต้นรัวจนแทบหลุดออกจากอก คำพูดนั้นยังดังก้องในหัว ถึงเวลาแล้ว เธอหันมองรอบตัวเห็นกำแพงสูงลิบเส้นทางหนีไม่มีอยู่อีกต่อไป เจ้าหน้าที่สองนายยืนขนาบข้างเงาของพวกเขาทอดยาวลงบนพื้นซีเมนต์เย็นเฉียบ เสียงกุญแจหมุนในแม่กุญแจดัง แกรก ประตูเหล็กบานสุดท้ายเปิดออกช้า ฮ่าฮ่า ข้างในมีเพียงเก้าอี้ตัวหนึ่งตั้งอยู่กลางห้อง ขาทั้งสองข้างของเธอแข็งค้างไม่ยอมก้าวต่อ เธอพยายามหายใจแต่ลมหายใจกลับติดขัดเหมือนมีมือบีบรัดคอ เจ้าหน้าที่ขยับเข้ามาใกล้ก่อนจะกระซิบเบา ฮ่าฮ่า สารภาพไหม น้ำเสียงราบเรียบแต่ฟังดูเหมือนคำตัดสินที่ไร้ความปราณี เธอกลืนน้ำลายลงคอริมฝีปากแห้งผาก ภาพอดีตไหลย้อนกลับมาในหัวเสียงร้องเสียงเลือดหยดลงพื้นกลิ่นเหล็กคาวคลุ้ง เธอหลับตาแน่นน้ำตาร่วงเงียบ ฮ่าฮ่า เธอรู้ว่าการสารภาพตอนนี้อาจเปลี่ยนชะตากรรม อาจได้ลดโทษอาจมีโอกาสอีกครั้ง แต่เธอรู้ดีว่าความจริงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ มือของเธอกำแน่นก่อนจะคลายออกช้า ฮ่าฮ่า เธอลืมตาขึ้นสบตากับเจ้าหน้าที่ตรงหน้า และพูดเพียงแค่ประโยคเดียว ฉันพร้อมแล้ว เจ้าหน้าที่พยักหน้าไม่มีคำพูดใดต่อจากนั้น พวกเขาประคองเธอไปยังเก้าอี้กลางห้อง สายรัดถูกล็อกเข้ากับข้อมือและข้อเท้าของเธอ เธอหลับตาลงอีกครั้งหูได้ยินเพียงเสียงสวิตช์ถูกเปิด จากนั้น ความเงียบก็เข้าปกคลุมทุกสิ่ง และนี่คือจุดจบของเธอ